สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนลูกศิษย์ ช่างออมครับนนทบุรี นะครับวันนี้จะมาเรียนตัดผมนะครับรองทรงต่ำ จอนบางมาตรฐานนะ ก็คือก่อนที่เราจะตัดสภาพผมลูกค้าเดินเข้าร้านน่ะแบบนี้เลย กระเซาะกระเซิงไม่มีทรงไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ค่ะหวี
ผมยาวทื่อๆดื้อๆไปเลยเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาสร้างทรง
ตัดแถวถัดไปก็ได้ค่ะ
ด้วยการขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะครับ ก็คือช่างออมก็ ฝึกการตัดรองทรงต่ำด้วย หวีเล็กผ่านหัวตุ๊กตายางมาเรียบร้อยแล้ว
เอาตรงนั้น
ทีนี้เราก็จะขึ้น
ค่อยๆอ่ะ
ทรงนะครับจะขึ้นจุดไหนก่อนก็ได้นะสำหรับ
จำไว้นะ
ตัดผมเป็นแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้ายังไม่เป็นอยู่ระหว่างฝึกแนะนำให้ขึ้น ทรงฝั่งด้านไหนฝั่งด้านซ้าย
เนี่ยเกินมาก็ตัดเลย
นะครับก็ ความสูงไม่เกินอะไร
หนึ่งหน้าหวีเล็ก
หนึ่งหน้าหวีเล็กเนี่ยจุดนี้ก็กดหูลง หาความสูงของกรอบทรงก่อน
ตัดไป อีกสักแถวหนึ่งเป็นแถว
แล้วเอาหวีแทงเข้าไปเลยแทงเข้าไป แทงเข้าไปก็พลิกหวีออก สันหวีชิดตีนผมไปหวีข้างหลังเล็กน้อยไถเลยจวด
โอ้โหสุดยอด
เอาใหม่ ไถจนกว่ามันจะหมดอ่ะ เอาใหม่ แนบยกลอยขึ้นไปดิ
แนบ โยกลอย
เอาใหม่หยุดก่อนหยุดก่อนดิ กดหูลง ใช้สันหวีส่วนที่เลย
ส่วนกลาง
ส่วนตรงกลาง แนบยกลอยพอแค่นี้ แนบยกลอยพอ ตัวนี้เอาออกแล้วก็ถ่ายเป็นรูปพัด 1 2 3 4 5โอเคไหมตัวนี้ก็ออก ตัดก็บิดปลายหวีออกนิดไถ ให้กรอบทรงมันอยู่ระดับ หนึ่งหน้าหวีเล็ก พอ จุดที่สองก็เหมือนกัน แนบยกลอยแค่นี้พอ แนบยกลอยแค่นี้ หวีลงมาตัวนี้ก็ตัดออก จวดเลย โอเคไหมเนี่ยประมาณนี้แนบ
ค่ะ
ยกลอยที่หวีลง แนบยกลอยพอ อ่ะตัดต่อไป
อันนี้ใช่ไหมที่เราทำเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหมคะ
ยาวมาก
ตัวนี้ก็ตัดสอยออกถ้ามันยาวก็สอยๆเลยไถออก
ทีนี้เรามี guideline ตรงนี้แล้วนะคะพอเราตัดตรง
ไถออก ที่หวีลง ทำใหม่
ปุ๊บเราแสกกลาง
แนบใหม่ ทำหูลง
เราแสกกลางเราจะเอาผม ตรงเนี้ยมาแบ่งตัดแนวตั้ง
นั่นแหละทีเดียว แนบยกลอย
โอเคไหมคะอ่ะแสงเอง
ยก ลอยพลิกหวีลง
ดี ได้
อีกสักที แนบยกลอยพลิกหวีลง
ก็ดันขึ้นตรงๆดันตรงๆอย่าเลื้อยเข้าไปที่นู่นอย่าเลื้อยเข้าตรงๆขึ้นมา
ดีก็ที่ แนวตั้ง แนวตั้งนะคะแบ่งช่ออย่างนี้นะ
เคลื่อนหวีขึ้นตรงๆดีพอ อ่ะทีนี้ก็นอนหวี
ตรงเนี้ยผมลูกค้าไม่มี
นอนเหมือนเดิม
นะคะก็ เอามาข้าง
เห็น guideline ไหมเนี่ยเห็น guideline ที่เราตัดไว้ไหมเนี่ยเนี่ย
มันจะอยู่ประมาณ
ตัดเท่า guideline นั่นแหละ
มันจะเฉียงๆอยู่เนาะมันจะไม่ได้ตรงมันจะเฉียงๆเพราะว่าตรงมันสั้นเนาะ guideline เห็นไหมคะ แล้วก็ที่ก็ตัด
ทำไม
โอเค
ตักมาตักเนี่ย
นี่ก่อนนะจังหวะที่สอง
สันหวีชิดตีนผม ขาย
ก่อนเลย
เออ
เราได้แล้วหนึ่งช่อ
สันหวีขึ้น
ได้แล้วหนึ่งช่อช่อที่สองหวีมา ไม่ต้องเอา guideline ก็ได้ guideline เรามีอยู่แล้วจำได้ไหมแถวนะคะ
ดี ดี
แถวที่สอง guideline
ทีนี้ตีนผมอยู่ไหนอะ
โค้งนี้
เป็นผมอยู่นี่
ตีนผมก็อยู่นี่เห็นไหมเนี่ยตีนผมนี่ ตีนผมอยู่นี่เพราะฉะนั้นสันหวีต้องอยู่นี่ ถ่ายเลย แนบยกลอยขึ้นไป
ชัดเจน
ทำไม
มันก็จะเชื่อมกัน
แนบยกลอย
เป็นรูปกระทงเป็นรูปเต่า
ดีเอาไหม
พอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หวีปากไป
ถ่ายช้าๆ
หวีปาก แล้วก็ขึ้นแถวใหม่
แนบ
ชื่ออะไร
ยก ลอย
ว่าไงคะ
ดี
โหยุ่งกำลังยุ่ง
เดี๋ยว โอเคได้แล้ว อ่ะ
ตรงข้างล่างเลย
หน้าหวี ตักขึ้นไปเห็นไหมหนึ่งหน้าหวีเล็กจวดเลย เอา
เลยอ๋อ ไปรูป โอเค แล้วก็ไล่มาถึงข้างล่างเลย
สันหวีต้องอยู่นี่นอนหวี เนี่ยความสูงอยู่นี่เพื่อจะเอียงอย่างนี้
ยกเว้น ข้างบนใช่ไหมคะที่เรา
อย่างนี้เอา
ตัด แต่ว่าด้านหลัง
ตัก
ช่วงโค้งอ่ะช่วงโค้งอ่ะ ช่วงนี้ตัดสั้นๆตัดท้าย
ดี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 ความสูงประมาณเนี้ยกำลังดี หลายสีเหลือเกินในแบบ
ๆนั่นแหละตัดเลยเนี่ย guideline อยู่นี่เห็นไหม
ลอยลอยปัดออก ลอยปัดออก อย่าไปไถเยอะเธอพอไถทีละนิด
แล้วก็หวีตาม แล้วก็ขึ้นแถวใหม่
ทำไม
ข้างบนก็หวีปกติเลย
ตรงนี้เราตอนนี้มันบานนิดนึงมันดูหนาไปหน่อย
มีแค่ตรงท้ายทอยที่ติดหวีตรงนี้แหละที่เราต้องตรงท้ายทอย
ดี ลอยลอยปัดออก
คือเราสามารถกะได้ประมาณได้ สมมติว่าเรายืดอย่างนี้ใช่ไหม
พอสวยแล้วใช่ไหม
คิ้วเรายืดอย่างเงี้ย ที่
เป็นรูปพัดใช่ไหมครับเอา
รูปพัด
นิ้วนางกับนิ้วก้อยเรามีประโยชน์นะสมมติว่าเราคีบนาน
แอนแอนปลายหวีเข้าไป
เราเรียงนิ้วเลยเนี่ยถ้าเกิน3 นิ้วอ่ะเราประมาณได้
หมายความว่าแอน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 เข้าไปอย่างเงี้ยแอนแอนเข้าไปอย่างเงี้ย
เริ่มเกิน3 นิ้วเราก็ตัดออก เห็นไหมคะเราประมาณการได้บางทีเราไม่จำเป็นต้อง
เราจะไปไถหลังจรใช่ไหม หลังจร
เห็น guideline ก็ได้เรา
จังหวะที่หนึ่ง
มันขึ้น3 นิ้วเลย
จังหวะที่สอง
เนี่ยเราประมาณการได้
จังหวะสาม จังหวะสี่เอา
เราประมาณการได้เห็นไหม
โค้งเองทำเอง
ที่เราไม่เห็น guideline แต่มันเห็น guideline มันเสมออยู่แล้ว นะคะ ลองดู
ดี
นะคะ เนี่ยจังหวะเดียวแล้วตัดได้เลยเพราะว่าถ้าคีบหลายจังหวะ
ดี
ผมอ่ะมันก็ดิ้นไงถ้าผมจะผมเห็นไหม ดีให้เราตรง
อืม
รูดนะครับเอามือเนี่ย
แล้วอะไร
ก็สะบัดอ๋อคว้าน
เนี่ยเราก็ต่ออากาศของเยอะ
เจ็บใช่ไหม
เก็บตีนผม
เอาทำไปทำไป
เราประมาณการได้เห็นไหมคะ
ดี
แต่ต้องให้มันอยู่ในแนวที่เราจะตัด
นั่นแหละดี ค่อยๆทำใจเย็นไม่ต้องรีบ
เออนั่นแหละดีอะไรอยู่นี่มาเลย ดีทำได้ เก่ง
ดี
ยอด ไปท้ายๆก็หวีไปท้ายๆอันที่ตัดแล้วก็ปล่อยมัน เพราะพี่ยุ้ยรูด guideline มันหนีไง รูดมือมันแบบมัน guideline มันกินเข้าไปแล้วเออนั่นแหละตัดเลยตัดเลยตัดเลย เห็นไหมเห็นไหม เออนั่นแหละ
กัน
แล้วก็
ก็โค้งกลับไปอะค่ะกด
ใช่ไหม
รูดให้เหลือผมเยอะหน่อย
พอ ตัวนี้ไล่เดี๋ยวไล่ใหม่
ถ้าเรารูดหนีอ่ะมันไม่เห็นใช่ไหมคะพี่ยุ้ยรูดเหลือสักประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็รูด เพราะเนี่ยรูดหนีไปแล้ว guideline มันหลุดเข้าไปข้างใน
แนบ
ย
ยก
ก
ลอย
ลอย
guideline หนีเพราะอย่าเพิ่งรูดเนี่ยเห็นไหม
คลิปอยู่ลง เอาใหม่
guideline หนี
ตรงไหนคือติดตรงนี้
ตีนผมก็ตรงนี้ไงเนี่ยตีนผมอยู่นี่นี่ตีนผมอยู่นี่กำหนดเองเลยได้เลยเนี่ย
ตีนผมเบี้ยว
คือตีนผมอ่ะคือส่วนที่มันมีผมงอกขึ้นใช่ไหมเนี่ยที่สูงสุดเนี่ยเรา ตัดทิ้งก่อนก็ได้เนี่ยถ่ายทิ้งก่อน แล้วก็มาเอาสันหวีบาวางตรงตีนผมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก่อนแนบ ยกลอยพลิกลง แนบยกลอยอย่างเงี้ยหรือจะสไลด์ขึ้นตรงนี้ก็ได้ โอเคไหม
ค่ะ
ตรงนี้ก็คว่ำหวีลงมันถ่ายยังได้เลย คว่ำหวีลง ตรงเนี้ย เอาบริเวณตรงจุดที่สองใช่ไหม หรือว่าส่วนที่สองอันแนบยกลอยพลิกลง เนี่ย แนบยกลอยเนี่ย ตรงนี้ก็ แนบยกลอย เนี่ยยกลอย ลงน้ำหนักไปที่มุมไปด้านซ้ายนะ เอามุมด้านซ้าย
ค่ะที่สันหวี
วางที่สันหวีที่มันรับน้ำหนักได้ดีๆเนี่ย นะเนี่ยแล้วก็อะไร ตรวจขึ้น พอเข้าใจไหม
ค่ะ
ตรงนี้มันชอบดีดๆ พอ
อันนี้คือขวัญผมอะค่ะ ไอหมุนหมุนอย่างนี้คือขวัญผมหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ไงขวัญผม
ที่ท้ายทอย
ขวัญอะไรมาอยู่ในตรงนี้ผมยังงงอยู่ เป็นบุคคลพิเศษ
อืม
พอเข้าใจนะ
ค่ะ
ก็คือด้านนี้เราขึ้นไปสูงก่อนมันขึ้นไปสูงเกินไปนะ มันยัง ครั้งแรกไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าระวังไว้ เห็นมันสูงไหมเนี่ยกรอบทรงมันสูงเกินเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกรอบทรงมันควรจะอยู่แค่นี้นะ
อ่า
เราต้องกดหูลงแล้วก็ตัก แล้วก็อะไรแนบยกลอยแล้วก็พลิกหวีลง หรือจะจวดตรงนี้ก่อนก็ได้จวดเพื่อหากรอบทรงนี้ก่อน มันจะได้ control สังเกตไหมว่าด้านซ้ายสูงแต่ข้างขวาพอดีเลยเห็นไหมเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะต้องการข้างซ้ายแบบนี้ นะชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บางกันขอบมา
กันขอ